การปรับหมุนรูปภาพเป็นงานทั่วไปอีกงานหนึ่งที่จะต้องทำเป็นครั้งคราว เรามาดูวิธีการทำกัน หากเป้าหมายของคุณคือการหมุนหรือพลิกภาพทั้งภาพ คุณสามารถไปที่เมนู Image เลือก Transform และที่นี่จะพบคำสั่งทั่วไปสำหรับการพลิกในแนวนอน พลิกในแนวตั้ง และหมุน เก้าสิบ องศาตามเข็มนาฬิกา หรือทวนเข็มนาฬิกา หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ผมจะเลือก Flip Horizontally หรือปรับหมุนในแนวนอน ผมจะยกเลิกคำสั่งนี้ไปก่อน ถ้าผมเพียงต้องการให้การปรับนั้นส่งผลกระทบต่อเลเยอร์ที่ผมต้องการ หรือเลเยอร์ที่ผมคลิกเลือกไว้ ผมสามารถใช้คำสั่งเดียวกันทั้งหมดนี้ได้ในเมนูเลเยอร์ภายใต้การ Transform เพียงแต่ผมจะต้องกำหนดเป้าหมายเลเยอร์ก่อนใช้คำสั่ง โดยตอนนี้ผมจะกำหนดเป้าหมายเลเยอร์ภาพของผู้ชายที่ยืนอยู่กับกระดานโต้คลื่นนี้ จากนั้นก็ใช้เมนูเลเยอร์ เลือก Transform และ Flip Horizontally ผมจะเลิกคำสั่งนี้อีกครั้งเพื่อให้ภาพนั้นกลับมาแสดงเหมือนเดิม ตอนนี้ถ้าหากต้องการหมุนภาพหรือพลิกเลเยอร์เฉพาะกับเลเยอร์ที่ต้องการพร้อมกัน สามารถเชื่อมโยงเลเยอร์เหล่านั้นได้โดยใช้การควบคุมที่เลเยอร์ Dialog โดยการคลิกบริเวณด้านขวาของดวงตาที่มองเห็นนี้ เพื่อกำหนดเลเยอร์ที่คุณต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลง จากนั้นก็คลิกที่เลเยอร์ใดก็ได้ในสองเลเยอร์นี้ โดยผมจะเลือกคลิกเลเยอร์ที่มีนักโต้คลื่นหญิง แล้วเลือกการเปลี่ยนแปลงที่ต้องการ และนี่คุณก็จะเห็นว่าทั้งสองเลเยอร์นั้นได้ถูกพลิกในแบบแนวนอนตามที่เลือกไว้ ผมจะยกเลิกคำสั่งอีกครั้งเพื่อนำกลับมาให้เป็นเหมือนเดิม ในกรณีที่ถ้าต้องการทำการเปลี่ยนแปลงแบบอิสระโดยการลากเพื่อปรับหมุนให้ได้ตามที่ต้องการ ซึ่งสามารถที่จะเลือกมุมใดก็ได้ โดยใช้เมนูเลเยอร์เลือก Transform และก็เลือก Arbitrary Rotation หรือจะเลือกการแปลงเลเยอร์ได้เช่นกัน หรือเลือกจากเครื่องมือ Rotate ก็ได้ ขั้นแรกผมจะกำหนดเลเยอร์ที่ผมต้องการหมุน แต่ก่อนอื่นผมจะยกเลิกการเชื่อมโยงเลเยอร์เหล่านี้ก่อน และคลิกที่เลเยอร์ผู้ชายที่ยืนอยู่บนชายหาด จากนั้นผมจะคลิกเครื่องมือ Rotate และสังเกตในตัวเลือกเครื่องมือ สามารถเลือกที่จะหมุนกับเลเยอร์ปัจจุบัน หรือเลือกที่จะหมุนกับ selection หรือการเลือกที่จะหมุนกับเส้น path ตอนนี้ผมจะเลือกที่จะหมุนกับเลเยอร์ปัจจุบัน จากนั้นก็ไปคลิกลงในภาพ และเมื่อผมคลิกแล้วจะมีสองสิ่งเกิดขึ้น หนึ่ง Rotate Dialog จะแสดงขึ้นมาซึ่งสามารถใช้กำหนดมุมของการหมุน โดยการป้อนค่าเฉพาะ หรือจะใช้วิธีลากที่ตัวเลื่อน หรือลากบนรูปภาพโดยตรง ผมจะรีเซ็ตเพื่อเริ่มต้นใหม่ โปรดรู้ไว้ว่ายังมีตัวควบคุมตำแหน่งของการหมุนอีกด้วยโดยการตั้งค่าจุดเข้าใช้งานสำหรับการหมุน เพื่อกำหนดจุดแกนสำหรับการหมุน มันเหมือนกับการปักหมุดในภาพแล้วหมุนไปรอบๆจุดนั้น และคุณสามารถคลิกและลากสิ่งนี้ไปรอบๆแคนวาสเพื่อหมุนไปรอบๆจุดอื่นเช่น มุมบนขวาหรือวางไว้ในตำแหน่งที่แน่นอนโดยใช้ค่า x และ y เช่น ศูนย์ ศูนย์ เพื่อหมุนรอบมุมซ้ายบนของภาพ และคุณยังสามารถวางตำแหน่งจุดนี้ไว้นอกภาพได้อีกด้วย สามารถปรับการหมุนได้ทีละ สิบห้า องศา โดยเลือกตัวเลือกเครื่องมือนี้ หรือโดยการกดปุ่มชิปค้างไว้หลังจากที่คุณเริ่มลาก และยังมีตัวเลือก Clipping ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะกำหนดขนาดของเลเยอร์ที่หมุน โดย Adjust จะเพิ่มพื้นที่สี่เหลี่ยมของเลเยอร์ให้พอดีกับเนื้อหาที่หมุนทั้งหมด คลิปจะตัดพิกเซลที่หมุนออกจากมุมมอง และตัวเลือก Crop to Resolve และ Crop with Aspect จะทำให้คุณได้พื้นที่สุดท้ายที่เล็กที่สุด โดยการตัดพิกเซลโปร่งใสออก ตอนนี้ผมจะตั้งค่าแบบ Adjust ผมจะทำการรีเซ็ตค่าทั้งหมดจากนั้นจะลากเพื่อตั้งค่าจุดเข้าใช้งาน โดยตั้งค่าไว้ที่จุดตรงข้อศอกของผู้หญิง จากนั้นลากเพื่อหมุนเลเยอร์ประมาณ สามสิบ องศา โดยลากไปทางซ้าย แล้วกดปุ่มชิปค้างไว้ และคลิก Rotate การหมุนภาพเป็นการกระทำที่ตรงไปตรงมาใน GIMP คุณสามารถทำให้เกิดกับเลเยอร์ของไฟล์ภาพทั้งหมดด้วยตัวเลือกในเมนูการ Transform หรือคุณสามารถหมุนเลเยอร์จากการเลือกใช้เครื่องหมุนที่มีอยู่ใน GIMP